สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ ที่มาตามเลขปู่ อุดรเนาะครับท่านผู้ชม ไปเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเนาะครับเนาะใส่งวดวันที่สิบหก กันยาหกสี่เนาะครับท่านผู้ชม ที่หาตัวดีตัวเด่น ไปฝากพี่ ฝากน้องเนาะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทาง เลขปูนี่บ่แม่นเลขคำนวณเนาะครับเนาะเป็นเลขความฝันเนาะครับเนาะเป็นเลขฝัน งวดที่แล้วก็หลุดเนาะครับเนาะ งวดก่อนนี่ก็เข้าอยู่เนาะครับท่านผู้ชม งวดก่อนก็เข้างวดมื้อนึงก็หลุดเนาะครับเนาะ มันก็บ่แน่ว่านอนเนาะครับท่านผู้ชมเลขฝันเนาะครับเนาะ มันเป็นเลขคำนวณ แต่ว่าปู่ก็ฝันแม่นอยู่เด้ปู่ก็ฝันเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ มีงวดมื้อนึงก็หลุดเนาะครับ เดี๋ยวอีโทรไปหาปู่ เขาไปรับเขาไปชมเขาไปฟังนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ว่าปู่สิฝันว่าจังไดเนาะครับเนาะ ไปเอาหาแนวทางไป ฝากพี่น้องป้องปายเฮาเนาะครับเนาะไปเสี่ยงโชคใช้งวดวันที่สิบหก กันยาหกสี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวถามแป๊บนึงเนาะครับเนาะเดี๋ยวโทรไปหาปู่
โอ้
ครับนมัสการครับปู่
อ่าพ่อ
บ้างไหนปู่งวดนี่
โอ้ยบ้านกับบ่เขาเนาะพ่อเอ้ย
ครับ
มันเลย
บ่หมานเลยเนาะครับเนาะ
ในพรรษาหลดบ่เป็นได้เป็นฝันไป ว่าฝัน บอกไปก็ยัน มันบ่ถือนี่ล่ะ เนาะ
ก็ลองเบิ่งตัวปู่เอาไปเป็นแนวทาง
เออก็ก็ก็ฝันเห็นเขา ผู้ใดไปแห่ ในงานงานศพเด้วันนี้
โอ้งานศพติครับ
งานศพ งานศพยาวเหยียดเลยบ้านเขาว่าศพผู้ใดเหรอท่าน โอ้ยศพลูกสาวหลวงปู่เรียกนั่นแล้วว่าท่านลูกสาวลาเพิ่นมาท่าน สาวหลามันตายตลอดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มาเนี่ยแห่เลย จูงเนี่ยจูงศพยาวฟาดศพนี่ล่ะ
ครับ
ได้งอกขึ้นปาดโธ่ ยาวเหยียดปาดก็แห่พระเวสสันดรหรือว่ายาว ยาวยาวยาวเขาจะว่ากันกบกบว่าศพผู้ใดล่ะเขาว่าผู้ยังเห็น แห่ขบวนยาวครับแถวท่าน ลูกสาวผู้ลูกสาวผู้เลี้ยนนี่แล้วว่าท่านศพลูกสาวหลาเพิ่นมาสิล่ะ
เอาอันนี้
งาน
อันนี้เพิ่นยังยั่งอยู่แม่นบ่ครับนี่
บ่แล้วตายได้ สิบกว่าปีแห่งความหลังเหรอเป็นนักร้องอยู่ประจวบใช่ไหมตายตลอดแล้วนี่
โอ้ โอ้ครับเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นเสียชีวิตได้หลายปีอยู่ที่ครับ
โอ้ยสิบกว่าปีแล้วแต่รถส้นตายอยู่ประจวบเป็นนักร้อง
อืม โอ้เพิ่นเพิ่นไปเป็นนักร้องเพิ่นเป็นนักร้องบ่ครับ
เป็นนักร้องคาเฟ่แล้วร้องเพลงร้านอาหารไหมล่ะ
โอ้ครับครับ
ผู้งามผู้ยังตลกผู้ยังนี่
ครับ
รถส้นตาย
โอ้ครับ
เขาแกล้งเขาเอาแกล้งว่าบ่เสียบ่มักมัน บ้านนี่สิเป็นเมียเขาที่มัน จ้างคนมาขับรถส้นมอไซค์ยามเลิกงานว่าตีสองนะ
ครับ
ตายพร้อมกันสองศพเนี่ยคนบรรทาเฮานี่กับผู้หนึ่ง
อืมครับ
บรรทาผู้หนึ่งมันเป็นรองครับไก่ตายทั้งคู่ ต่อไปแล้วฝันเกี่ยวลูกแล้วว่าเอ้างานศพทุกตาสาวหลาผู้เลือดมาสั่น แม่ขบวนยาวเหยียดได้งอกขึ้นทางหลังโอ้ยังไก่อีกตัวเนี่ยว่าสั่นเนี่ย ยาว ฝันเห็นงานศพนี่ล่ะเด้อแห่ศพ
ครับ อันฝันเกี่ยวอันฝันเกี่ยวลูกสาวเนาะปู่เนาะ
ลูกสาวลูกสาวลาผู้ล่ะบ้านได้ผัวแกเด้
ครับ โอ้ครับผมโอ้ยังบ่ได้ยังบ่ได้แต่งงานเลยบ่ครับ
เป็นสาวเป็นสาวอยู่ บ่เดียวเด็กน้อยอยู่อายุช่วงนั้นมันได้อายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีนี่ละช่วงตาย
โอ้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองที่ครับ
อ่าประมาณนี้ล่ะ บ้านนี้โยมสิว่าจังไหนสิมีศูนย์บ่ผู้ว่าสิมีศูนย์อยู่ดิ
อันใดอันศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดบ่ปู่ปู่ก็เป็นเจ็ดแหม
ที่ยาวมา
บัดนี้อันอันผู้หญิงลูกสาวก็เสียชีวิตไปแล้วก็ สี่ศูนย์เท่านั้นปู่ปู่ตีจั่งใดซั่น
ผู้ใส่สามศูนย์สี่ศูนย์มาครับผู้ฝันมามันได้แต่งงานจังซี่ผู้ว่าเป็นสาม
โอ้สะ
ผู้ได้ว่าสามศูนย์กับสี่ศูนย์เท่านี้แล้วผู้เดียววะ
โอ้ครับสะสามศูนย์สี่ศูนย์ที่ครับ
เออผู้ว่าบ่เป็นบ่เป็นดอกเก็ตว่ามันไกลกันทางโพดกับศพ้
โอ โอ้ครับ
ไกลเนี่ยผู้ย่างออกควัน ได้สายสิญจน์ไปไกลโพดแล้วได้จูงไปไกลแล้วนะ ได้งวกขึ้นทางหลังโอ้ยยังคงนงคงนงอยู่ทางโค้งนะ โอ้คนไปงานศพหลายทั่วว่าซั่น
ครับ
งานลูกสาวปู่นี่ล่ะ เลยชุดดำเบิด ครับโอ้งานแปลกๆตายโดนนะนี่
ครับ เพิ่นนั่น
ครับ
เพิ่นเสีย อันเพิ่นเสียชีวิตประมาณวันที่อัน อายุประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองที่ปู่
นี่ละนี่ละอยู่วังเนี่ยยี่สิบสองปีตาย
โอ้ครับ
อ่าตรงนั้นกำลังสาว เฮาเฮาละสาว นั่นล่ะงามอยู่ดิสาวปูนี่นะ
ครับ
เขาเรียกว่าโอ้ยมันเกี่ยวนั่งสุกดาวเออแก่สู้ สู้หมดโยมรอดนี่ฟังเขาเจ้าโอ้ยซื้อรถสามศูนย์สี่ศูนย์ก็จะว่า
โอ้
ตุ๊กตามันแต่งงานก็สามศูนย์ตัวผู้เรียนไม่ออกมาจำศีลมา
โอ้ก็เจ้าติ
ปียังก็ปืน
ก็เจ้าตีเป็นสามศูนย์บ่ปู่
สามศูนย์กับสี่ศูนย์เท่านั้นจบกับสามกับสี่เท่านั้นมันมามีเท่านี้มัน
โอ้ครับ โอ้เอาเท่านี้เนาะปู่เนาะ
มันมาเอาเท่านี้ล่ะเจ็ดก็ยังไปตีใส่ทองอยู่ไกลกันโพด
ครับ บ่ผมว่าปู่ ปู่เป็นผู้ฝันน้ำเจ็ดนะปู่พระเจ็ดน้ำเจ็ดน้ำแปด
น้ำมันเจ็ดกับเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ทันแล้วหอ
<laughs> ผมบ่เอาหรอก
มันสีเรียบร้อยต้มอยู่ไกลกัน
ผมบ่ผมบ่เอาหรอกครับ ผมเขียนต้านปู่บอกนี่ล่ะสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์นะครับปู่ ผมบ่ได้เอาละ
การมีเจ็ดมันก็อยู่หลักร้อย
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ไกลกัน หนามันออกหนาหมดนะ มันมันบ่ได้ติดกันกับศพเลยโลงศพมันอยู่ ไกลกันอยู่นะ
ครับ
เราลองมังเด้อเด้อโยมเด้อ
ครับเอาไปเป็นเอามาเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ทาง จะแม่เด้อเป็นแนวทางทางเที่ยวออกมากัน
ครับ
เบิ่งเบิ่งไปสลักฟังไว้สลัก
ครับ
ในภาษาผู้บ่คิวแล้วว่าหันกับบ่ผ่านเลย
ครับ
ก็เลยว่าคือน้ำลูกน้ำหลานดอกเอาให้จังไดเนาะ
เอา เอาขั้นว่าบ่ผ่านงวด
จังไดก็
อันงวดมื้องวดมื้อหนึงบ่ผ่านงวดก่อนก็ยังเข้าอยู่เด้ปู่
เออเขาโยเขาเต็มเต็มมันล่ะ
ครับงวดก่อนก็เข้าเต็ม
เขาเต็มเต็มก็ซื้อบ่ได้หั่นเด้ทั้งลูกหลานหลานก็ว่าซื้อบ่ได้กับ เป็นจังไดเนาะก็จำเป็นเนาะ
ๆครับ
บาดนี้ก็ลองมาผู้ว่า สามศูนย์ที่ศูนย์พันละเด้อ
ครับผม
เอาทำเดี๋ยวเนาะเจริญพรเจริญพร
ครับ นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู งวดที่แล้วก็หลุดเนาะครับเนาะแต่ว่างวดก่อนนั่นก็เข้าอยู่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปูก็เลย ท่านผู้ชม ไปเรื่อยเฮงนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่งเนาะครับมักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ เลขความฝันบ่แม่นเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจพารวยครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม